จานนี้จะเป็นข้าวหมูบลูโกกิไข่ออนเซนนะคะ ก็คือใช้บลูโกกิจากเมื่อกี้นี้มาทำอาหารจานเดียว ทีนี้เจ้าไข่ออนเซนของกบเนี่ย กบก็จะเอาน้ำนะคะ พอดีแค่ถ้วยแค่นี้นะใส่ในไมโครเวฟ 5 นาที เอาไข่ใส่ลงไปนะ แล้วปิดฝาแช่ไว้ 15 นาที เราก็จะได้ไข่ออนเซนเวอร์ชันนี้เลย ทีนี้เราก็ดูไข่แดงนะ นี่แน่ น่าอร่อยไหม พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะชิมกัน ลาลา ให้มีไข่แดงเยิ้มๆนิดๆ ลาลา มีหอมใหญ่ด้วย หอมขิงมาก เพราะว่ากบใส่ขิงไปต้องเอาขนาดนี้ไง แล้วก็ทาน แล้วก็มีไข่แดงด้วย ละมุนเวอร์เลยจานเนี้ย